ตัวอย่างแนวการสอบ โครงร่างสารนิพนธ์ ขอน้อมบูชาคุณแห่งพระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ตลอดจนถึงคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ขอถวายความเคารพประธานกรรมการโครงร่างสารนิพนธ์ ทุกรูปทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอเจริญพรคณะกรรมการฝ่ายฆราวาส ทุกท่าน ขออนุโมทนาในกุศลเจตนา กระผมอาตมาภาพ พระสมหวังสติสัมปันโน นามสกุลโลดเงิน สังกัดวัดโพสลาด ตำบลตระแสง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ พรรษา 14 ขอนำเสนอโครงร่างสารนิพนธ์เรื่อง ศึกษารูปแบบการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาในเพนปินทูปมสูตร A Study Model of Vipassana Meditation Practice เพนปินทูปมสูตร วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาโครงสร้างเนื้อหาและหลักธรรมสำคัญในเพนปินทูปมสูตร 2. เพื่อศึกษารูปแบบการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาในเพนปินทูปมสูตร วิธีการศึกษาทั้งนี้ก็จะได้รวบรวมศึกษาเรียบเรียงจากพระไตรปิฎก อรรถกถา คัมภีร์วิสุทธิมรรค เพื่อนำเสนอเป็นลำดับสืบไป ที่มาและความสำคัญของปัญหา เพนปินทูปมสูตร เป็นสูตรที่ปรากฏในพระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 17 สังยุตตนิกายคันธวรรค ข้อที่ 95 หน้าที่ 180 ถึง 183 พระพุทธองค์ทรงยกเรื่องขึ้นแสดงแก่ภิกษุในที่ประชุม ในสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณแม่น้ำฝั่งคงคา เขตเมืองอายุชา ณ ที่นั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสเปรียบเทียบอุปมาขันธ์ห้า ในเพนปินทูปมสูตร เพนะคือกลุ่ม ขออภัย เพนะ ฟองน้ำ แปลว่าฟองน้ำ ปินทะ คือกลุ่มก้อน คือพระพุทธองค์ทรงอุปมา เอาสิ่งรอบข้างของพระพุทธองค์เพื่อที่จะมาแสดงแก่ภิกษุณที่นั้น โดยอุปมา รูปอุปมาเหมือนกลุ่มฟองน้ำในแม่น้ำที่มีแต่ความว่างเปล่าไม่มีแก่นสาร เวทนาอุปมาเป็นต่อมน้ำที่แตกกระจายบนผิวน้ำย่อมไม่มีแก่นสารเป็นของว่างเปล่า สัญญาเป็นพยับแดดที่ระยิบระยับตอนเที่ยงวันย่อมไม่มีแก่นสารเป็นของว่างเปล่า สังขารอุปมาเหมือนลอกกาบกล้วยต้นอ่อนที่ปอกไปแล้วก็หาแก่นไม่ได้ วิญญาณเปรียบเป็นนักมายากลว่าเป็นของว่างเปล่า หาแก่นสารในกลนั้นไม่ได้ มนุษย์ทั้งหลายจึงเกิดทุกข์ได้เพราะเข้าไปสำคัญผิดเห็นผิดคิดผิดในขันธ์ห้าว่าไม่แปรปรวน เปลี่ยนแปลง มีความงามอยู่ตลอดเวลา สามารถสั่งการได้ การรับรู้โดยผ่านอายตนะทั้งหกทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าเพราะเห็นผิดในขันธ์ห้า ผู้ที่ไม่ได้ศึกษาธรรมไม่ได้ฟังธรรมก็จะไม่เข้าใจสิ่งที่เป็นขันธ์ห้า ว่าเป็นสิ่งที่โลกสมมุติบัญญัติขึ้นว่าเป็นสัตว์บุคคลเราเขา ยึดในสิ่งที่ว่าเที่ยง ยึดในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยงยึดในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุข ยึดในสิ่งที่เป็นอนัตตาว่าเป็นอัตตา ยึดในสิ่งที่ไม่งามว่างาม ถูกความเห็นผิดชักนำไปความคิดสัตว์สาย ชื่อว่าถูกเครื่องผูกของพญามารผูกไว้แล้วย่อมเวียนว่ายตายเกิด เพราะขาดโยนิโสมนสิการ เพนปินทูปมสูตรประเด็นสำคัญคือ เราต้องรู้จะหลีกออกจากความคลายกำหนัดในขันธ์ทั้งห้านี้ได้อย่างไร ให้พิจารณาใคร่ครวญในเหตุเกิดของรูป เวทนา สัญญา สังขารและวิญญาณ อาศัยอะไรเกิดขึ้น ให้รู้ได้ด้วยถึงความเสื่อมของมัน เพราะว่าถ้าเหตุมันเปลี่ยนแปลงหายไปดับไป รูปนั้นก็หายไปดับไป เวทนาด้วย สัญญาด้วย สังขารด้วย และวิญญาณด้วย โดยอุปมาเปรียบในแต่ละอย่างไว้ด้วยกับฟองน้ำ ต่อมน้ำ พยับแดด แก่นในต้นกล้วย และมายากล ซึ่งเป็นสิ่งที่หาสาระแก่นสารไม่ได้ เมื่อพิจารณาขันธ์ห้ามาในกายของเราด้วยสติ ระลึกรู้ให้พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงโดยความเป็นของไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์ เป็นโรคเป็นหัวฝี เป็นลูกศร เป็นความยากลำบาก เป็นอาพาธ เป็นดังของผู้อื่นให้ยืมมา เป็นดังของแตกสลาย เป็นของว่างและเป็นของไม่ใช่ตน ให้พิจารณาเห็นโดยอนัตตลักษณะ 11 ประการนี้เป็นต้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ชื่อว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธะก็เพราะเห็นขันธ์ห้าตามความเป็นจริงที่มันมีเหตุเกิดมาเป็นอย่างนี้ ตัวมันเป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือของมันเป็นอย่างนี้ และทางให้ถึงความดับไม่เหลือของมันเป็นอย่างนี้ เห็นอริยสัจทั้งสี่ในขันธ์ทั้งห้าด้วยอาการอย่างนี้ ด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐานซึ่งเป็นหนทางสายเอกที่จะทำให้หลุดพ้นได้ เพราะการเจริญวิปัสสนาภาวนาเป็นการสร้างปัญญาเพื่อตัดรากเหง้าแห่งอวิชชา อันดำมืดนั้นตามความเป็นจริงว่าขันธ์ห้าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน เห็นขันธ์เป็นภัย เป็นสิ่งน่ากลัว เป็นโทษ เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดมุ่งปฏิบัติด้วยความวิริยะไม่ท้อถอย ปล่อยวางในสังขารจนละสังโยชน์10ตามลำดับ ทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ และผู้ศึกษาและปฏิบัติย่อมรู้ได้ด้วยตนเอง เมื่อรู้แล้วก็สามารถนำไปอบรมสั่งสอนผู้อื่น และตราบใดที่ยังมีผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน เจริญอริยมรรคมีองค์8ตราบนั้นย่อมมีผู้ที่เป็นพระอริยบุคคล ซึ่งจะทำจรรโลงพุทธศาสนาให้มีความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป จากการนำเสนอในโครงร่าง เรื่องศึกษารูปแบบการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาในเพนปินทูปมสูตร กระผมอาตมาภาพขอความอนุเคราะห์คณะกรรมการ สอบโครงร่างสารนิพนธ์ช่วยแนะนำแนวทางการทำสารนิพนธ์เป็นลำดับสืบไป ครับผมเจริญพร